อาจบเนาะ อ่ามีแอบเบิ้ลด้วยนะครับสุดยอดไหมสุดตีนมากๆนะครับโอ้โหได้ยินเสียงเราแม่งอยากสับชิบหายเลยครับบอกเลยครับลูกพี่ตอนนี้นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ เอ บี Carbon นะครับราย เอฟ วัน นะครับบอกเลยว่าโปรโคตรเทวดาจริงครับไปชมเลยครับ สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำเอารถของลูกค้านะครับที่เตรียมส่งมอบนะครับเป็นรถของเอ่อคุณน้องคมกิจนะครับลูกค้าที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับมารีวิวให้ชมนะครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว Cab โฟร์ LDA นะครับซึ่งผมจะมาบอกโปรที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้นะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่มาพร้อมกับของแต่งพร้อมกับเซ็ตช่วงล่างจบเลยแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับแล้วก็มีโช้ค Profender เพื่อความหนุบความนุ่มของรถให้ด้วยนะครับโปรโมชั่นคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราดูเลยครับแล้วก็จะได้อธิบายเรื่องช่วงล่างทั้งหมดนะครับการเซตการ ทำทั้งหมดนะครับให้ลูกค้าได้เข้าใจนะครับว่าโปรนี้เนี่ยเป็นโปรที่บอกเลยว่าโปรโคตรเทวดาจริงครับไปชมเลยครับ ในรุ่นนี้นะครับเริ่มจากตัวกระโปรง นะครับหน้านะครับคาร์บอนนะครับ ในโปรโมชั่นนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นกระโปรงหน้าซึ่งเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ เอ บี Carbon นะครับราย เอฟ วัน นะครับผมทำแต่ราย เอฟ วัน เท่านั้นนะครับทรง M นะครับได้ในโปรโมชั่นนี้เลยนะครับ เอฟ วัน Carbon นะครับซึ่งฝากระโปรงของผมเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงแข็งแรงเลยแหละนะครับคือโครงสร้างเนี่ยนะครับ แข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ โครงสร้างนะครับตัวนี้นะครับ สันตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ จะบอกถึงความแข็งแรงของตัวฝากระโปรงคาร์บอนเลยเนี่ยครับแล้วเวลาขับนะครับตรงนี้จะไม่ค่อยสั่น นะครับตรงนี้จะไม่ค่อยสั่น นะฮะ อ่า แล้วก็มีน้ำหนักเบามากนะครับเบาจริงๆนะครับ นี่เลย นะครับ มือเดียวยกได้เลยสบายเลยนะครับไม่หนักนะครับ อ่าเนี่ยครับเวลากดแล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับซึ่งฝาโปรงคาร์บอนเนี่ยนะครับนอกจากความสวยงามความเท่ที่ลูกค้าได้ไปแล้วนะครับฝาโปรงคาร์บอนเนี่ยยังมีคุณสมบัติทำให้ลด ภาระลดน้ำหนักของตัวรถได้ด้วยนะครับจากฝาเดิมนะครับลดไปโหน่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การออกตัวนะครับการขับนะครับสมรรถนะจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะรถเบาขึ้นนะครับด้วยฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กงานเบาทุกตัวนะครับตอนนี้จะเป็นล้อแท้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่ ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ ที อี ก้านยกนะครับ อาร์ อี สามสิบ นะครับ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับจะเป็นงานของ เอส พี พี ทั้งหมดเลยนะครับเป็นล้อแท้งานไทยนะครับแบรนด์นี้ถ้าคนที่เล่นรู้เล่นล้อแม็กอยู่ก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะนะครับงานแท้นะครับในโปรนี้ได้ไปเลยนะสำหรับสายล้อสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีทุกๆสีให้เลือกนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีล้อ เอ็น ห้า เอส อาร์ อาร์ เอ็น ห้า เอส อี นะครับล้อเงายอดฮิตของเรานะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่หนุ่มเม้งนั่นเองนะครับลายเงานะครับ ได้หมด เอ็น ห้า เอส อาร์ เอ็น ห้า Racing นะครับเป็นล้อแท้แล้วก็ล้อเบานะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว เอ็น ห้า เอส อาร์ อาร์ นะครับล้อเบานะครับนี่เลยนะครับควบกับยางซูแม็กเบอร์สองหกห้า สี่สิบ นะครับ คุณสมบัติของล้อเบาเนี่ยนะครับนอกจากที่เราใส่แล้วความสวยแล้วนะครับล้อเบาเนี่ยนะครับยังเพิ่มสมรรถนะของตัวรถได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยลดอายุการใช้งานของตัว ช่วงล่างได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าล้อเบาเนี่ยนะครับมันไปช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักลดภาระของตัวรถได้อีกในระดับหนึ่งนะครับซึ่งเวลาท่านขับรถตกหลุม เเจอทางลูกระนาดหรือว่าพื้นที่มันไม่เสมอกันเนี่ยนะครับแรงยื้อระหว่างช่วงล่างพวกปีกนกนะครับมันจะมีลูกยางมีบูทอะไรอยู่ใช่ไหมครับแรงยื้อนะครับกับล้อนะครับมันจะน้อยลงเพราะว่าล้อเป็นล้อเบาไงนะครับถ้าล้อเป็นล้อหนักมันจะยื้อแรงนะครับแล้วรถเราโหลดเตี้ยด้วยนะครับการสัมผัสใกล้กับถนนมันสัมผัสได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานเนี่ยมันจะน้อยกว่ารถ รถธรรมดาทั่วไปที่ไม่โหลดนะอายุการใช้งานของช่วงล่างนะครับไม่ใช่อายุการของตัวรถนะอายุการอายุการใช้งานของช่วงล่างนะครับ มันจะลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อเบาเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ในเรื่องนี้เลยนะครับจุดเด่นเลยนะครับ ออฟล้ออยู่ที่ล้อหน้าเก้านิ้วครึ่งนะครับ อี ที บวก ยี่สิบนะครับตัวนี้นะ อี ที บวก ยี่สิบนะครับ ก้านดำนะครับปัดเงานะครับมิลลิ่งเลเซอร์นะครับเงามิลลิ่งเลเซอร์เงานะครับ Brembo น้ำเงินนะครับน็อตน้ำเงินนะครับฝาปิดดุมน้ำเงิน หล่อๆแบบนี้เลย นะฮะ โหลดหน้าสองนิ้วนะครับใช้สตาร์ทปรับเกลียวเนาะนะครับ ยางก็ซูแม็กลายไฟนะครับตัวนี้สองหกห้าทับสี่สิบนะครับหล่อๆนะฮะทีนี้มาดูในส่วนของตัว ข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับเริ่มจากล้อก่อนเนาะล้อนะครับเลือกใส่เป็นตัว ขนาดสิบนิ้วครึ่งนะครับ สิบนิ้วครึ่ง เอ็น ห้า เอส อาร์ ออฟ สิบห้านะครับตัวนี้ยางซูแม็กเบอร์สองเก้าห้าทับสามห้านะครับสองเก้าห้าทับสามห้าโหลดห้านิ้วเลยคันนี้นะครับช่วงล่างคันนี้แก้อะไรบ้างนะครับช่วงล่างแก้ตั้งแต่เพลายันนะครับเพลาตกท้องช้างแล้วก็เพลางัดแก้ครบจบเลยคันนี้นะครับไม่ต้องไปแก้เพลาแล้วขับอย่างเดียวนะครับปรับองศาเพลาให้เรียบร้อยหมดนะครับพอไม่งัดไม่ยันอีกต่อไปแล้วนะครับ เราใช้วิธีการรีดแหนบนะครับสองนิ้วแล้วก็ใช้กล่องโหลดปรับองศาสามนิ้วนะครับซึ่งสูตรการจัดทรงตัวนี้เนี่ยผมได้คิดค้นกับทางร้านล้อแม็กขึ้นมาเองนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็ เจอมา เยอะเหมือนกันนะครับที่แก้ไม่จบนะ นะครับแต่บอกเลยว่าตอนนี้จบที่สุดแล้วนะครับช่วงล่างนะครับกล้าคุยได้เลยนะฮะเพลานี้แบบตรงตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับเพราะว่าการทำรถเนี่ยนะครับอยากให้ลูกค้าคำนึงถึงช่วงล่างเป็นอันดับแรกเลยถ้าช่วงล่างท่านจบท่านไปทำอย่างอื่นได้นะครับท่านไปทำไปแต่งอื่นต่อได้ถ้าช่วงล่างไม่จบนะครับมันก็จะ เวียนอยู่ในหัวมันก็จะแบบเป็นปัญหาคาใจอยู่นั่นแหละนะครับแล้วทีนี้ feeling คันนี้เนี่ยนะครับพอดัดแหนบแล้วรถมันจะค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ย้วยเพราะว่าใส่โช้คเดิมใช่ไหมฮะผมก็เลยนะครับคิดสูตรขึ้นมานะครับจากวิธีการทดลองขับของผมเองนี่แหละนะครับชื่อโช้คเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะย้วยย้วยนะครับแล้วก็เลยเอาโช้ค Profender นะครับกระบอกขาวนะฮะ ก็ประสิทธิภาพถือเลยว่ายึดเกาะถนนดีมากเข้าโค้งนะครับหรือว่าจ้ำคอสะพานนะครับไม่มีวืดไม่มีแถเลยเข้าโค้งนี่เกาะแบบกอดโค้งดีมากเลยนะครับเนี่ยครับไปดูช่วงล่างกันนะฮะ นอกจากนั้นนะครับโปร หกหมื่นเก้าพัน ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ฝาโปรงคาร์บอนเนาะนะครับลาย เอฟ วัน แบรนด์ผมเองนะครับแล้วก็ช่วงล่างเซ็ตจบล้อแม็กงานแท้นะครับมีประกันให้สิบปีนะครับช่วงล่างนี่คือเซ็ตจบเลยเนาะนะครับแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับขับอย่างเดียวนะครับมาหาผมจบอยู่แล้วช่วงล่างทีนี้ หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยยังมีภายในด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับนอกจากภายในนะครับขอไปที่ตัวฟิล์มก่อนฟิล์มเนี่ยคันนี้นะครับ น้อง คมกิจเลือกเป็นฟิล์มดำนะครับซึ่งฟิล์มเนี่ยลูกค้าเลือกสีได้นะครับมีไฮคูกับลามิน่านะแบรนด์นะมีสีเขียวใส เขียวเข้มสีฟ้าลูกค้าเลือกสีได้ในตามโปรโมชั่นเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับอย่างคันนี้เนี่ยหกหมื่นเก้าพันเนี่ยลูกค้าบอกได้เลยว่าคือกำเงินมาในว่ารถแค่หกหมื่นเก้าพันคือจบเลยแก้ทุกอย่างตามนี้ไม่มีจ่ายเพิ่มเลยนะครับคันนี้นะ บอกตรงนะหกหมื่นเก้าพันคือจบจริงนะครับไปทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ในโปรโมชั่นก็เริ่มจากตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกล่องคันเร่งงานของโปรสปีดนะครับปรับเก้าระดับนะครับสามารถเดินหอบได้นะครับก็อยู่ในโปรโมชั่น หกหมื่นเก้าพัน เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทำไมผมจะต้องทำตัวกล่องคันเร่งขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีอัตราแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะแต่เครื่องเล็กนะนะครับคือมันได้เรื่องของการประหยัดแต่มันก็ยังมี feeling หนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะอืดในลูกค้าบางท่านนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของอัตรา แรงบิดที่มากขึ้นนะครับ เหยียบได้ เร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นออกตัวได้ดีขึ้นว่างั้นเถอะนะครับคันเร่งไฟฟ้านะคันเร่งจะไม่หน่วงนะครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บมันช่วยในเรื่องไหนนะครับมันช่วยเรื่องเวลาท่านเข้ายูเทิร์นเข้าเข้าไปยูเทิร์นปุ๊บเนี่ยเวลาท่านเร่งออกตัวปุ๊บเนี่ยนะครับ ท่านจะเร่งได้มั่นใจขึ้น ระยะกระชั้นชิดรถข้างหน้าเข้ายูเทิร์นมาครับเวลาท่านเข้ายูเทิร์นใช่ไหมว่าพูดตรงๆท่านจะปาดท่านจะปาดหน้ากันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องเหยียบให้มันพ้นแซงให้มันเฉียบขาดไหมไหมฮะมันก็ต้องมีคันเร่งไฟฟ้าขึ้นมาเนาะและอีกอย่างหนึ่ง จังหวะช่วงแซงสิบล้อสองคันอย่างเงี้ยรถอ้อยอย่างเงี้ยครับรถสิบล้อเนาะท่านจะแซงท่านจะเร่งแซงท่านเร่งแซงได้ขาดแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับคือท่านไม่ต้องมาวงอ่ะเหยียบปุ๊บคือไปปู๊ดเลยอ่ะนะครับแล้วก็เอ่ออย่างเวลาเปลี่ยนเลนกระชั้นชิดอย่างเงี้ยคันเร่งไฟฟ้าช่วยเติมเสริมแต่งนะครับท่านให้ให้ให้ท่านเนี่ยปลอดภัยได้นะนะครับตรงนี้นะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยใช้ของเร่งไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผมถึงบอกว่ามันดีนะครับมันดีและก็ ของเร่งกล่องเร่งไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมก็ทำมาคู่กับตัวไอ้เรื่องเพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างด้วย นะครับเพราะว่าไอ้เรื่องเพลางัดเพลาตกท้องช้างเนี่ยที่ผมมาแก้ให้มันจบเนี่ยคือหนึ่งทำมาเพื่อรองรับตัวกล่องเร่งไฟฟ้าด้วยเพราะว่า feeling ผมบอกเลยว่ารถเดิมๆกับมาขับรถที่ติดกล่องเร่งไฟฟ้าเนี่ย feeling ในการขับมันจะเปลี่ยนไปคืออัตราเร่อัตราเร่งมันแรงขึ้นนะคันเร่งไม่หน่วงทำให้ท่านออกตัวกระชากรถบ่อยขึ้นไงนะครับ feeling มันจะขับมันขึ้นไงเพราะฉะนั้นเวลาออกตัวรถกระบะเนี่ยนะครับบางคนชอบออกตัวกระชากเนี่ยครับถ้าเพลาไม่แก้นะเพลาตกท้องช้างอยู่อย่างนี้นะเพลามันจะกระพือและปัญหาตามมาคืออ่าพวกวัสดุพวกอะไรนะครับสึกหรอเร็วเสียเร็วนะครับแล้วก็มีเสียงดังจากตัวเพลาเนี่ยครับถูกเซตมา สองอย่างนี้สัมพันธ์กันนะครับสองอย่างนี้สัมพันธ์กันเพลากับตัวของเร่งไฟฟ้านะครับโอเคทีนี้นะครับเวลา อย่างคันนี้เนี่ยนะครับก็มีเดินท่อด้วยเนาะนะครับเป็นท่อออกท้ายนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเบิ้ลดูบ้างครับว่ามันจะสุดปรีนแค่ไหนนะครับลูกพี่นะฮะ ทีนี้คันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเดินหอบได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเสียงหอบนะครับเนี่ยนะ มันมีหอบยาวหอบสั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหอบสั้นหอบแฮกๆนะฮะคือเหนื่อยแล้วนะฮะ
เสียงแบบเล้าตีนมากๆขอบอกลูกพี่เอ๋ย
นะครับนอกจากนั้นเรายังสามารถปรับเสียงหอบยาวได้ นะครับฟังดูนะครับ สุดยอดนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับ remap <laughs> ทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับหลังจากที่เราดู กล่องเลขขาจบเนาะ อ่ามีแอบเบิ้ลด้วยนะครับสุดยอดไหมสุดตีนมากๆนะครับโอ้โหได้ยินเสียงเราแม่งอยากสับชิบหายเลยครับบอกเลยครับลูกพี่ตอนนี้นะฮะ Defi นะครับนอกจากใส่เพื่อความสวยงามแล้วของผมนะครับตัวนี้เป็น สองสี่แปด เอส ที นะครับ เอ่อเป็นปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะครับต่อตรงไม่มีตัดต่อสายไฟนะครับก็ หกตัวนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับ บอกก่อนว่านอกจากความซิ่งความสวยที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับมันยังแจ้งแจ้งสถานะการทำงานของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับเราจะรู้ สถานะการทำงานของระบบเทอร์โบนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยเป็นเทอร์โบใช่ไหมตัวที่สองวัดรอบนะฮะนี่ครับเวลาเราเหยียบ เหยียบมันขึ้น นะฮะเห็นไหมครับ นะฮะ อ่าเอาเริ่มจากตัวแรกก่อนตัวแรกเทอร์โบถ้า ใช้งานเนี่ยนะครับคือมันมันช่วยยังไงนะครับช่วยเตือนนะครับถ้าสมมติว่าเราตั้งไว้ที่หนึ่งปอนด์หรือว่า หนึ่งจุดห้า ปอนด์เนี่ยถ้ามันเกินอัตราที่เราได้ตั้งไว้เนี่ยนะครับ เหยียบปุ๊บเนี่ย เสียงมันจะเตือนทันที นะครับเสียงมันจะเตือนทันที
เตือนยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ
อันนี้เอาเอาคือการตั้งค่าการเตือนนี่เหมือนกันหมดนะอ่ะผมลองตั้งให้ดูนะครับ นะครับสมมติว่าผมลดลงมาที่ หนึ่งจุดห้า ปอนด์อันนี้คือ ยังไม่ได้สอนตั้งค่านะคือสอนให้ดูว่ามันเตือนยังไงอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับไม่ใช่ว่าบอกว่ามันเตือนได้แล้วลูกค้าไม่เห็นไงนะครับอ่ะผมตั้งไว้ที่หนึ่งปอนด์แล้วกันเนาะนะครับทีนี้เวลาเราเบิ้ลนะลองดูนะครับ มันจะเตือนทันทีเลยนะครับมันจะมีไฟกระพริบขึ้นแล้วก็มีเสียงร้องนะครับเวลามันเตือนนะครับเนี่ย
รอบไม่ถึงครับอีกนิดนึงครับเดี๋ยวขอตั้งอีกมาสัก ศูนย์จุดห้า ปอนด์แล้วกัน
ผมยังไม่บอกวิธีการตั้งนะให้ดูว่ามันเตือนยังไงวิธีการเตือนของมันแต่ลูกนะครับอ่ะ ทีนึงครับไปดูกัน นี่ครับคือ เวลามันเตือนนะมันจะเตือนแบบนี้ นะครับ คือพอถึงค่าที่เราได้ตั้งให้เตือนไว้เนี่ยนะครับมันจะเตือนทันทีเลย จะมีเสียงร้องแล้วก็มีไฟกระพริบนะครับนะครับ เอ่อถ้าเป็นตัวตัวที่สามตัวที่สี่เนี่ยมันจะไม่เตือนนะครับตัวที่สามตัวที่สี่มันจะไม่เตือน เพราะมันตั้งไม่ได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตั้งกลับนะครับ เดี๋ยวลืม นะครับ นี่ไม่ยังไม่ได้สอนวิธีการตั้งนะการตั้งค่านะนะครับให้ดูว่ามันเตือนยังไง นะครับ เออ อันนี้เดี๋ยวผมตั้งกลับก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าเอาไปใช้แล้วเดี๋ยวมันจะร้อง ชิบหายไปวอดหมดรำคาญนะครับเอาสัก อ่า สองจุดห้า ปอนด์แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าเวลาขับนะครับเทอร์โบกับเวลารถจอดนิ่งเนี่ยเทอร์โบทำงานมันจะคนละแบบกันนะ นอกจากนั้นนะครับผมได้ต่อเข้ากับตัวไฟหรี่ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าใช้งานตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ มันจะไม่แยงตาอย่างเงี้ยฮะ สังเกตนะครับผมผมจะเปิดไฟหน้านะปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีทันทีเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนสีทันทีเลยทำทำให้เรารู้ว่ามันเปลี่ยนสีปุ๊บอ่าโหมดกลางคืนมาแล้วนะครับนี่ครับโหมดกลางคืนนะเดี๋ยวผมจะตั้งให้มันหรี่ลงหน่อยนะครับไฟนะ อันนี้ป๋าเขาตั้งมา เข้มเกินไปนะครับ ก็อยู่มานี้นะครับคือที่จะต้องต่อเข้ากับตัวไฟหรี่หรือว่าไฟหน้าเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ต่อเนี่ยนะครับมันจะแยงตาเวลากลางคืนนะครับทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยมันนะครับหน้าจอนะครับขนาดเจ็ดนิ้วมาให้ด้วย นะครับเป็นจอสัมผัสซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็มีระบบมัลติฟังก์ชันปุ่มกดที่พวงมาลัยนะครับมันก็จะออปชันนี้มันก็จะแตกต่างกับตัว S เนาะนะครับเบาะนะครับมีลวดลายสวยเห็นไหมครับปีกเบาะกระชับโอบรับเข้ากับหลังเราเลยนะครับเนี่ย ทำให้เวลาขับไประยะทางไกลๆเนี่ยนะครับไม่เมื่อยล้านั่นเองเนาะ ฮะจบแล้วครับภายในนะฮะ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่น จบๆแบบนี้นะครับแก้ช่วงล่างจบแบบนี้นะครับแท้ทั้งคันแบบนี้นะครับงานดีๆแบบนี้นะครับมาหาบีได้เลยนะครับก็เดี๋ยวให้เบอร์ไว้นะครับหรือว่าช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะนะครับวันนี้บีต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ